สวัสดีครับน้องๆ เราก็มาฝึกทำโจทย์การหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตที่นิยมออกสอบโรงเรียนช่างฝีมือทหารนะครับ ข้อสอบก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ตามตัวอย่างเลยเขาบอกว่านาย A มีคะแนนสอบวิชาคณิตศาสตร์ 5 ครั้งเป็น 60 30 50 20 และ 90 คะแนนตามลำดับ เขาต้องสอบครั้งที่ 6 ให้ได้กี่คะแนนจึงจะมีคะแนนเฉลี่ยเท่ากับ 50 คะแนน เราก็ดูสิ่งที่โจทย์กำหนดนะครับ สอบครั้งที่ 1 นะครับ 60 คะแนน ครั้งที่ 2 30 คะแนน ครั้งที่ 3 50 ครั้งที่ 4 20 คะแนน ครั้งที่ 5 90 คะแนน และเขาถามว่าครั้งที่ 6 ต้องสอบได้กี่คะแนน เราให้เป็น x นะครับ โดยที่ได้คะแนนเฉลี่ยที่ได้เท่ากับ 50 x bar คะแนนเฉลี่ยเท่ากับ 50 เพราะฉะนั้น x bar เท่ากับ ซิกมา x ส่วน n คะแนนเฉลี่ยนะครับ ค่าเฉลี่ยเลขคณิตเท่ากับผลรวมของคะแนนนะครับ ส่วนด้วยจำนวนครั้งที่สอบ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้นะครับ โจทย์กำหนดมา 50นะครับ ซิกมา x ก็คือครั้งที่ 1 นะครับ ก็เป็น 60 บวกครั้งที่ 2 30 ครั้งที่ 3 สอบได้ 50 ครั้งที่ 4 สอบได้ 20 ครั้งที่ 5 สอบได้ 90 ครั้งที่ 6 ไม่รู้เราให้เป็น x นะครับ ก็จะส่วนด้วยจำนวนที่เราสอบทั้งหมดก็คือ 6 ครั้งนะครับ 6 ครั้ง เพราะฉะนั้น x จะเป็นอะไรนะครับ ที่บวกกันแล้วหารด้วย 6 จะได้เท่ากับ 50 นั่นเอง เราก็ย้ายข้างนะครับ 6 มาฝั่งซ้ายมือกลายเป็น 6 คูณ 50 ได้ 300 เท่ากับ เราก็นำตัวนี้บวกกันนะ6บวก 30 บวก 50 บวก 20 แล้วก็บวก 90 แล้วก็บวก x เราก็จะได้เท่ากับ 250 บวก x เพราะงั้นเราอยากรู้ว่าครั้งที่ 6 นะครับ เราจะสอบได้เท่าไหร่ ก็ย้ายข้างนะครับ x ก็เท่ากับ 300 ลบ 250 เพราะฉะนั้นครั้งที่ 6 นะครับ x เราต้องสอบให้ได้คะแนนเท่ากับ 50 คะแนนนี่ก็เป็นตัวอย่างแนวโจทย์ข้อสอบเข้าโรงเรียนช่างฝีมือทหารนะครับ ที่จะออกในลักษณะสไตล์แบบนี้น้องๆก็ไปฝึกทำดูนะครับ ไม่ยากนะครับ